ปวดหลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา
อืม
ขาชา
อืม
กระดุกกระดิกไม่ได้เลย พี่เดินได้แบบ แบบเดินได้แบบ
แบบไม่ไม่ปวดแบบเหมือนที่ที่คานเหมือนครั้งที่แล้วอะนะ
ไม่ปวดเลยไม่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 ปวดงานเป็นแม่บ้านมานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้
ใช่ที่เริ่มเป็นหนักๆจริงๆอ่ะคือปวดหลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา
อืม
อืม
ขาชา
อืม
กระดุกกระดิกไม่ได้เลยหนึ่งเดือนเต็มนะที่พี่เป็น คนไข้ติดเตียงอยู่เนี่ย พี่เดินไม่ได้เลย
แกต้องคานเลยนะคานคานออกเลยนะ
คานเนี่ยพี่คานเนี่ย คานเนี่ยตามไม้พื้นบ้านเนี่ยพี่คานหนึ่งอยู่หนึ่งเดือนจะนอนท่าไหนก็ไม่ได้จะนอนท่านี้ก็ไม่ได้
คือมันปวดเหรอตลอดเวลาเหรอ
มันปวดตลอดเวลาเลยพี่ต้องกินยาแก้ปวดเนี่ยถึงวันละสี่ห้ามื้อเลยนะ พี่กินวันแรก คุณเชนแนะนำแฟนพี่บอกว่าให้กินคู่กับยาแก้ปวดใช่ไหมคะ
อ่า
คืนนั้นอ่ะจะปวด จะปวดอยู่
อืม
พอรู้รู้สึกว่าเริ่มเริ่มเบาแล้ว
อืม
ก็ลดยาแก้ปวดลง ใช่
อืม
โอ้
พี่เดินได้แบบ แบบเดินได้แบบ
แบบไม่ไม่ปวดแบบเหมือนที่ที่คานเหมือนครั้งที่แล้วอะนะ
ไม่ปวดเลยไม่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 ปวดไม่ได้เป็นหน้ามาให้นะคะ
อืม เออเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนี่คือครั้งแรกของการมาเจอกัน
ไม่เคยครั้งแรกของการมาเจอกัน
อืมอืม
แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเออมันดีขึ้นจริง
อืม
แล้วก็ มันทำให้การใช้ชีวิตของเราอะ เหมือนปกติเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมไหน ไหนพี่วันลองยืนให้ดูหน่อยว่าว่าเดินได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนนะ
นี่ค่ะ
โอ้โหดีใจด้วยอ่ะพี่วัน
อ่าไหนลองเดินให้ดูเดินลองเดินให้ดูหน่อย
เดินเดินได้ค่ะ
โอ้
เดินได้มาก
ยเดินคล่อง
คล่องมากเลยค่ะ แต่ว่าพี่วันก็ ยังแบบไม่ยกของหนัก
อ่า
พี่กินชุดแล้วพี่เดินเดินได้เนี่ยพี่กินยังไม่หมดชุดนะ
อืมอืม
พี่เดินได้ พี่เหมือนมีความรู้สึกว่าเราซื้อยา กินแล้วเราเดินได้อะในราคาเท่านี้มันซื้อความเจ็บปวดเราได้
ท่านที่ได้ดูคลิปของพี่วันไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมอยากจะมาสรุปให้ฟังว่าทำไมสารอาหารเฉพาะทางสองตัวนี้ถึงสามารถช่วยให้พี่วันกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวกระปุกสีม่วงจะเป็นตัวฟื้นฟูและก็เสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่โรคนี้นะครับก็คือมันเกิดจากหมอนรองกระดูกเราเป็นกระดูกอ่อนที่มันเสื่อมสภาพนะครับรอการผ่าตัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเสี่ยงผ่าตัดเราจะต้องฟื้นฟูตัวเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนให้มันซ่อมแซมตัวเองแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แทนตัวที่มันเสื่อมสภาพไปมันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับและมันสามารถลดอาการปวดได้ในตัวเพราะว่าเมื่อกระดูกเราไม่อักเสบแล้วเนี่ยมันก็จะลดอาการปวดได้เองนะครับตัวกระปุกสีเหลืองจะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทลดอาการเส้นประสาทอักเสบคนไข้ส่วนมากนะครับที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงปวดร้าวลงขาชาปลายเท้าอันนี้มันเกิดจากการที่เส้นประสาทเราอะครับโดนกดทับแล้วเส้นประสาทเสียหายมากๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียการใช้ชีวิตแบบเดินไม่ได้นะครับควบคุมขาเราไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับสองตัวนี้เป็นสารอาหารเฉพาะทางมีงานวิจัยรองรับมีอย.ถูกต้องนะครับวันนี้ถ้าสำหรับใครที่มีอาการแบบนี้อยู่สามารถทักเข้ามาปรึกษาเรานะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ